สวัสดีครับ เรามาเล่นเกมกับน้องชายเหมือนเดิมและตอนนี้มีเพื่อนใหม่ และตอนนี้ หนีน้องชายผมเขาชื่อว่า FAVOR 7539เอ๊ะตามมาเลยตามมาเลย
ชื่อว่า ไม่ต้องอ่านดีกว่า
นี่และคนนี้คือ
ชื่อยาวจัง
Toilet Toilet แล้วนี่แหละ
พอเลยพอเลย
Skibidi Toilet นี่แหละ มา
พอเลยพอเลย อยู่นี่
แล้วเราเพิ่งเล่นเกมนี้ครั้งแรก นี่ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อุ้ย ดูเวลา ตัวนี้4 ตี 4นะอันนี้มันตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้พร้อมกับน้องชาย แล้ววิ่งอุ้ย
โอ้ย
แล้วก็เก็บไปไม้เก็บไปเลย ไม้เก็บไม้ เพื่อไปแล้วเราก็จะเข้าบ้าน นี่ แล้วผมได้อันนี้มาด้วยครับ
ได้เพียงสักทีเป็นแค่คนไม่
แล้วเราก็จะเจอปืนนะ ให้เราเข้าไปข้างในแล้วก็
เอาไปหลอม
ใช่ไปหลอม แล้วมันหลอมยังไงเนี่ย เอ๊ะ อ้าว ไฟก็ดับไปดิ งั้นเราจะมาทำงานฝีมือกันดีกว่า อ๋อ หิน ไม้คือ เป็นยังไง ตีไฟได้ยัง แล้ววันนี้เราก็จะมาดูเวลากันต่อ แล้วเราก็มาตัดต้นไม้กันเลยครับ
เพิ่งเล่นครั้งแรกเป็นได้แค่ตัวประกอบ นะ
ได้เหมือนจะมีคนดราม่าครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย และตอนนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนผมเขาอยู่ไหนแล้ว
มา ไอเสียงเมื่อกี้คือเสียงขี้ผมที่ผมไม่ได้ที่นะ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วจากนั้นเราก็จะมาทำงานฝีมือกันต่อ รีบเข้ามาในเต็นท์ รีบเข้ามาในบ้าน เอา อู้ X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  เอา แต่เอาปืนมาจากไหนอ่ะ อีกแล้วเราจะมาพากด้วยกันเลยเอาปืนมาจากไหนเหรอเฟเวอร์ นี่เฟเวอร์มาพากด้วยกันนี่มา เอาปืนมาจากไหนเหรอ
อ๋อมันมีอยู่แล้วเนี่ย
มีอยู่แล้วเหรอ คือจริงด้วย
เอาไว้ป้องกันตัว What the hell?
ไปอุ้ยมืด มืดแล้วเดี๋ยวดูเวลาก่อน ดูนี่มันมืดแล้วปิดประตูเข้ามา นี่มันมืดแล้ว เดี๋ยวดูเวลา อ่ะไฟดับเหรอ
ฝากเพื่อนเอามา ไอ้หิวหิวหิว งานฝีมือ
มาดูกันเลยเมื่อไหร่มันจะ
แต่ละอัน
ใช้ไม่ได้เลย
ถ่ายคลิปอยู่ ครับผม ถ่ายคลิปอยู่ ขอโทษครับขอโทษครับ เอ๊ะเมื่อกี้มันเสียงอะไรไม่ต้องสนใจเด็ก
เดี๋ยว พี่ว่าพี่จะไปตัดไม้ข้างนอกอะไปกับพี่ไหม
ไปดิ
ไปกัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มันมืดอุ้ย
มืดแล้ว
ใครปิดแล้วใครปิดไฟอย่างเงี้ย
เอาไฟไว้ด้านบน
ไหน มาขึ้นมาด้านบนกัน เฮ้ยปีศาจปีศาจ
ใส
เนี่ยดูข้างบนนะเห็นไหม เห็นไหม
อ๋อ
เห็นปีศาจไหม อุ้ยจะยิงทำไม
ไม่ใช่ปีศาจเฟรมปีศาจ มันตัวใหญ่กว่านี้อีก เนี่ย โอเค พี่เฟรมไหนลอง
โอ้ยปีศาจรู้ของจริง ของจริงเลยแต่ว่าใครก็ได้หลบนี่
ไปยัง
ไปแล้วพี่ยิงใส่หัวมันอะ กี่โมงแล้วเนี่ย
ไอ้ตรงนั้นคือรูปปั้นเนี่ย
พี่ โอ้ลูกปั้นที่เพื่อนเอามาติดไว้ใช่ไหม
โอ๊ยตก
เอาหยิบขึ้นมา
ไหนอะ ไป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  กูจะไป โอ้โห เดี๋ยว ผีกาก ถ้าผีมาเจอใช่ไหม ได้
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
เมื่อกี้เพิ่งปาดผี
พี่จะตายแล้วเนี่ย
ยังไงไม่ต้องสนใจ ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ ก็ไม่ได้
พี่จะตายเดี๋ยวตายแล้วพี่ หิวจะตายอยู่แล้ว โอ้โห ชีวิตเอา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่จะไป ตักผ้า แต่สวนแตงพี่กลางเม ตัว หนึ่งสองสามสี่
ไปตาแดงๆตาแดงแดง ตาแดง โอ้ฉัน แกเลย
เฮ้ยพี่เจอบ้าน
หมดเวลาตอนกลางคืนแล้วจ้า หมดแล้วจ้า
พี่จะตายแล้ว
ในบ้านเราก็มีอาหารนะ
เอาแล้วก็ไม่บอก แต่ไม่ทันละอุ้ยพี่นุ่น
มีคนมากวนเด้อมีคนมากวนตอนแคสเกมเด้อ
พี่ตายแล้วเนี่ย อุ้ยหิวจะตายแล้ว พี่จะตายแล้วเนี่ยแล้วพี่นุ่นก็จะมาพูดอะไรก็ไม่รู้
มีคนมากวนเด้อ ไม่ต้องสนใจเด้อ
บ้านไหนตรงไหนบ้านเราอ่ะอุ้ยพี่จะตายแล้วเนี่ยไหนอาหาร
ไอ้
ไหนไม่เห็นมี
ถั่ว
อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ไหน
แล้วมาโดนนั้นเถอะ
นี่มันอยู่ตรงไหนล่ะ
จำไม่ได้
ว้าพี่ตาย โอ้พี่จะตายแล้วนะ พี่จะตายแล้ว ยิงได้ไหมไม่ได้ พี่จะตายแล้ว พี่ตาย ตายแล้ว ในเกมนี้สามารถชุบชีวิตได้ด้วยผ้าพันแผล งั้นพี่ออกมาแล้วจะมามองแล้วใครมามองศพพี่เนี่ย งั้นพี่ออกกันนะ
เดี๋ยวเข้ามาต่อ เดี๋ยวเข้ามาเล่นใหม่
เอ๊ะ ไม่ได้